ใช่สางล่างที่เก็บอ่ะ
อมไข่หน่อย อมไข่หน่อย
Yeah, I'm fine now, I'm fine now.
ด่าทำไมจะอมไข่ไอ้
ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ในช่อง Hamztor กับเกม PUBG นะครับทุกคนต้นเกมต้นคลิปเราก็เจออะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> หัวจะปวดเลยเดี๋ยวเราหาปืน มาดิเพื่อน โอเคบ้านนี้มีเข้าบ้านก่อนนะอย่าเสี่ยง เราไม่มีเกาะนะ เฮ้ยซ้าย อือหือ เขารู้นะคนนี้เขารู้แล้วว่าเราอยู่ในบ้านผมหาเกาะก่อนดีกว่าไม่อยากเสี่ยง อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาจะชาร์จหรือเปล่านะเดี๋ยวผมจะรอเพื่อเขาจะมาชาร์จเรา เพราะว่าเขารู้ว่าเราอยู่ในบ้าน เดี๋ยวปั๊มยาเรา มาหรือเปล่าเพื่อนจะชาร์จหรือเปล่า จะเฮ้ยอะไรอ่ะ อ่ะนี่ของฟรี <laughs> ของใครไม่รู้เสร็จโจร ไม่มาสักทีนะทุกคนรอจนตัวเปื่อยละไม่มาสักทีผมไปเองเลยแล้วกันผมไม่ไหวละ มาดิเพื่อนที่ไหนอ่ะอ้าวโดนมาแบบนี้ นี่ไง <laughs> นี่ไง รอให้ชาร์จไม่ชาร์จอืมเสร็จโจรเลยกำลังโดดเลย ล่วงเลยโดนสอย เก็บของดีกว่า ระวังดีๆนะเรานั่งโล่งมากระวังหลังเราด้วย โอเคเดี๋ยวเราไปเล่นข้างหน้าดีกว่าข้างหน้ามีเสียงปืน เฮ้ยดาดฟ้า โดนไปสองนัด ระวังขวาด้วยนะเผื่อมีคนมาปิดหลัง เล่นข้างนอกดูหลังดีนะทุกคน หลังแตกนะ อุ้ยนั่งเลย มาแล้วเพื่อน อ้าวทำไมเงียบจังอะ ไม่ยิงแล้วหรอ เมื่อกี้มีเสียงปืนอยู่เลย โอเคยังอยู่ ไปเดี๋ยวผมค่อยๆไปนะผมไม่แน่ใจว่าเขาอยู่ตรงไหนกันบ้าง คือคนค่อนข้างจะเยอะนะในนี้ยังยังเหลืออีกหลายคนอยู่ มาหรือเปล่าเฮ้ย มันเสียงจะอยู่ข้างหน้านะ โอเคเขาไปซ้ายแล้ว น่าจะอยู่นอกบ้าน นี่ไง <laughs> นี่ไง ย่องย่องเหรอเพื่อน อย่าอยู่เฉยๆนะ เล่นวันแมนพยายามเปลี่ยนที่เล่นไปเรื่อยนะ เพราะว่าถ้าอยู่ที่เดิมเดี๋ยวบางทีเขาลงมาเขายิงเราซ้ำตาย เพราะเราไม่ได้เปลี่ยนที่ พยายามวิ่งไปเรื่อยๆ เมื่อผมได้ยินเสียงข้างหน้านะน่าจะเป็นเพื่อนเขาอะ เอาเงียบไปละ นี่ไงนี่ไงยังอยู่มาหรือเปล่าเพื่อน นี่ไงโอ้โหไม่โดน อ้าวปีนแบบนี้เรียบร้อยแตก นี่ไงดักปาดหน้าเค้กเลย อืมเก็บงาน นี่ไง คือถ้าเรารอปาดเขาได้ก็รอปาดนะ ไม่จำเป็นต้องโผล่ไปทั้งตัวนะ ยังไงเราก็วันแมนนะ เผื่อเพื่อนเขาซ้อนข้างหลังเนี่ย ถ้าเราออกไปทั้งตัวเราโดนยิงทั้งตัวก็คือเราก็ตายนะ พยายามเล่นในมุมที่เราได้เปรียบ จะได้ไม่ตายฟรีนะทุกคน ยังมีคนอยู่ หาไม่เจอสักทีนะไอ้สี่คนเนี้ยมันไปไหนก็ไม่รู้อะ ผมก็เลยมานอนอยู่บนดาดฟ้านะ กลัวลงมีคนลงมาเหมือนกัน กลัวตาย ไม่รู้อยู่ไหนหมด อ้าวเฮ้ยใครลง มีคนเพิ่งลง มีคนอยู่ในบ้านเดี๋ยวผมเนตดีกว่า เอาลูกอมไปกิน โอ้โหไม่ตายถามจริง เอาไปอีกลูกหนึ่ง นี่ไงเอาลูกอมไปกิน นี่ ตายซะเพื่อน อึดเกินระเบิดสองลูกเลยจะเชื่อนะ อย่าอยู่เฉยๆนะ เผื่อเขาลงมาอีกทีนะทุกคน ผมย้ำเสมอนะว่าเล่นวันแมนอย่าอยู่เฉยๆนะ พยายามเดินเรื่อยๆ เปลี่ยนที่เล่นนะ ไม่เจอผมไปดีกว่า ผมปล่อยทิ้งเลย เหลือสามคนนะในนี้รวมเราด้วยก็มีอยู่สองคน โอ้เอ้ยข้างหน้ามีคน เดี๋ยวผมไปเล่นบ้านนี้ดีกว่า คือบ้านนี้มันมองเห็นทั้งในเมืองแล้วก็ไอ้บนเขาเมื่อกี้นะ ผมเล่นตรงนี้แหละ ผมจะมองลองมองเขาก่อน เผื่อเจอนะ เจอเราจะได้ไปชาร์จเลย นี่มันจะมองเห็นตรงนี้ อ้าว เงียบไปหมดแล้วอะ เมื่อกี้มีเสียงปืนอยู่ตรงนู้นนะ เฮ้ย โอ้โห โหสกาดีดมาก สกาไม่มีของแต่งโคตรดีด <laughs> โอ้ยืนยิงนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย โดนหรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง เราได้ยิงมาจากทางนู้นนะ ทางบ้านชุบ ไม่รู้ไปไหนแล้วเหมือนกัน มีหรือเปล่า เฮ้ย โอ้โห นี่บอทนะ แต่งตัวแบบนี้เดินแบบนี้ยังไงก็บอท โอ้โหสกาดีดมาก ยืนยิงไม่มีของแต่งโคตรดีด <laughs> ดีดเกิน ยังไงก็ต้องมีของแต่งนะสกาถ้าจะวัดกับ เอ็ม โฟร์ อะ ผมไปหาซื้อของแต่งก่อนดีกว่า คือสกาไม่มีของแต่งมันวัดกับ เอ็ม โฟร์ ยากนะ ระยะไกลอะยังไง เอ็ม โฟร์ เขาก็นิ่งกว่าอยู่แล้วอะ เดี๋ยวเราไปซื้อ เอ่อ เป็นกิฟเทพกับปลายเทพนะ เฮ้ยในเมืองยังมีอยู่สี่คน แต่เราจะไม่ยุ่งนะผมจะซื้อของแล้วผมก็จะออกเพราะว่าวงมันจะบีบละยี่สิบวิ โอเค เฮ้ยมีรถ โอเคครับผ่านไปละ โอเคพอซื้อหมวก ไป let's go ของเราฟูจัดนะ ก็สามหมวกสามเป่าสามโอ้มาเลยเพื่อน ใครก็ได้ไปเข้าเข้าวงดีกว่าวงรีวิกค่อนข้างแรงนะอย่าแช่นะ เลือดลดเป็นข้อๆเลย อือหือนี่แป๊บเดียวเนี่ยเลือดผมเหลือครึ่งหลอด <laughs> โอ้ my god เดี๋ยวเราแวะปั๊มยาบ้านนี้ก่อน มีหรือเปล่า เฮ้ยทุกคนเห็นปะอยู่บนเขาอะนะตรงนั้นนะโอเค นี่คือข้อดีของการเล่นใน iPad นะทุกคนคือมันมองเห็นค่อนข้างจะไกลนะแล้วก็ปรับความละเอียดเป็น สี่เอ็กซ์ ได้อะมันมองเห็นไกลมากเลย โอเคเดี๋ยวเราไปตามไอ้ตัวเมื่อกี้นี้มันเดินไปไหนละ เรามาแล้วเพื่อน เมื่อกี้นี้ใครเราเห็นอยู่ตรงนี้นี่นะโอเค โอ้น่าจะเป็นบอทนะ เข้าบ้านไปละเดี๋ยวเราไปเก็บงานดีกว่า ไอ้บอทมานี่ ไม้หั่น นี่ไง เฮ้ยใครอ่ะ อันนี้ก็บอททำไมบอทเยอะจังอุ้ยอันนี้ไม่ใช่บอทนะ อันนี้คนนะ ไปเราต้องไปแจม มือที่สาม เฮ้ยผมได้ยินเสียงหลุด ใครอะ ใครอะเอามาเถอะเพื่อน ถือดาบไว้นะ ผมจะเดินเช็ค อย่างน้อยดาบเป็นการให้เราช็อตหนึ่งอยู่ไหน เฮ้ยผมเห็นละ อยู่หลังอยู่ข้างต้นไม้ นี่ไง หนอนชาเขียว อย่าเล่นแบบนี้มันไม่ดีเพื่อน เดี๋ยวเราไปดูไอ้ตีนู้นดีกว่า มาแล้วเพื่อน ไหนเอ่ยในบ้านหรือเปล่าเฮ้ยโอ้โหอยู่หลังหินเพียบเลยหูย อือหือโอ้ยตัวไม่น็อก ชาร์จเลย เมื่อกี้ผมยืนยิงนะ มันเลยไม่น็อกมันเลยส่ายนะ ถ้าผมนั่งยิงน่าจะได้สองตัว มาแล้วเพื่อนเรามาแล้ว อย่าจอดรถใกล้นะจอดรถห่างๆเดี๋ยวเขาได้ยินเสียงรถเรา มาแล้วเพื่อน โอ้เนตไม่ได้อ่ะ คือถ้าผมเนตผมน่าจะตายนะ ปืนนี่แหละ มาดิ นี่ไงโดดมาแบบนี้ เฮ้ย มาตั้งแต่เมื่อไหร่ <laughs> อืออือโดดมาแบบนี้ตายดิเพื่อน อย่าโดดนะทุกคน คือโดดเข่ามันจะยอกนะ แล้วมันจะก้มหน้านะ มันจะยิงไม่โดน หลังก้อนหิน อ้าว โอ้คนนี้เล่นไม่ค่อยเป็นนะทุกคน แต่ผมไม่ปานี้นะ ผมยิงหมดอะผมไม่สน <laughs> สโมกเก็บของนะ อย่ายืนเก็บเฉยๆนะ ผมตายมาเยอะแล้ว ยืนเก็บของโล่งๆเนี่ย รอบนี้ผมขอสโมกดีกว่า ผมไม่เสี่ยง เราได้คิวมาค่อนข้างจะเยอะแล้ว อืม ของเราทั้งหมด ยังมีคนอยู่ไหมนะแถวเนี้ย บ้านนี้แอบน่ากลัวนะ ดูให้ดี โอเคสิบวิวงจะบีบทุกคน เดี๋ยวเราวงบีบแล้วเดี๋ยวดูว่าวงจะไปไหน โอ้โห วงบีบหนีแล้วนะ น่าจะเข้าบ้านหรือเปล่า บ้านสามแยก ถือดาบไว้นะโล่งๆนี่ไง นี่ไง ดีนะผมถือดาบเอาไว้ ไม่งั้นผมอาจจะตายนะ ไปดีกว่า ไปเร็ว เดี๋ยวเราขับรถเข้าวงนะ โอเค เล่นได้สองหลัง ไป let's go เดี๋ยวเราขับรถ เฮ้ย โอ้โห ตัวนี้เป็นเหว อืม เกือบ อ้าว รถเล่นเป็นไรอ่ะ โอ้โห น้ำมันหมด เสี่ยง มาแล้ว โอ้ ขวามี โอ้โห ซ้ายก็มี ซ้ายขวาเลย ทางซ้ายกับทางขวานะ เมื่อทางขวาจะอยู่นอกกำแพงผมเนตเช็คดีกว่า เฮ้ย รถบ้านยิงเราหรือเปล่า เฮ้ย นี่นะข้อดีของการถือดาบนะ อยู่โล่งๆก็ต้องถือนะ ถ้าผมไปเล่นที่สูงดีกว่า ที่สูงได้เปรียบนะทุกคน โอ้โห ผมมาช้าไป ถ้าผมวิ่งมาเร็วกว่านี้นะ ผมน่าจะยิงเขาได้ ปาไฟดับไว้ก่อนเผื่อเขาชาร์จเรา มีคนอยู่ข้างนอกกับอยู่ในบ้านแล้วนะ อ้าว โอเคเหลือตัวเดียว เฮ้ยเสียงเขาออกไปข้างนอก เฮ้ยเอาโหวิ่งสวนมาแบบนี้เพื่อนนี่ไงวิ่งสวนมาแบบนี้ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
We are number one.
I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man, now I'm teaching the game, a veteran, better than anybody else who tests me. I'm ready, looking at my hand and it's